สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวชานอีกคือเก่าพี่น้อง โอ้ย ถ่ายมาหลายคลิปแล้วยังบ่ได้เว้าเลย ป่าโกงกางพี่น้องเอ้ย บ่หยังดอก ไป ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง คลิปนี้ยาวเติบ พู้นละ ไปจนฮอดทางออกพู้นละ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง สวยงาม ตามธรรมชาติป่าชายเลน เขาเฮ็ดสะพานใหม่พี่น้อง
เขาหมายต้นไม้
บ่าวชานมาแต่กี้ โอ้ย ย่างก็สิบ่ได้ ไม้ผุ
นี่คือเขาหมายไม้ไว้เลย ต้องไปทางนี้
ปลาหนูอีหยังหนู รังผึ้งบ่ แม่นอยู่บ่
บ่ฮู้จังได๋ มีบ่
นั่นละ มันบ่อยู่แล้วตัวนั้น
รังเก่ามันเนี่ย
ใช่ปะ รังผึ้งพี่น้องเอ้ย รังเก่าพี่น้อง ในป่า กล้องก็อาจสิสั่นดอกแดกดอกแดกดอกแดกให้เด้อพี่น้องเอ้ย กล้องเฮาก็กันสั่นบ่ค่อยดีปานใด 12 ครับ พักติล่ะ พักบ่
เข้าน้ำ
นี่ นี่เข้าป่านี่ติล่ะ ร่มรื่นดีพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอาอยู่ อันนี้คืออะไร กุ้งดีดขัน
นี่ใส่ว่ากุ้ง
บ่เห็นจักตัว น้ำมันลง บ่เห็นหยังเอาโลดพี่น้องเอ้ย มีแต่ปู สิเต็มดีแท้ วันนี้ยังสะพานเก่าอยู่ตัวนี้ ใหม่แต่หม่องหั้น ทำไมมันยวบเยียบยวบเยียบจัง ใกล้ทางออกแล้วพี่น้อง โอ้ ไหว
สะพานเป็นลมบ่
วิ่งก็คือเป็นวิ่งๆ วะ
ก็ไปเดินยากอะ ทางออกเนี่ย มันก็ใหญ่อยู่ด้วยนะ กว้างอยู่ด้วยเนาะ
กว้างแล้วเนาะ เดินเป็นกิโลไปแล้วเว้ย มันก็กว้างอยู่ แต่ว่าเขาทำไม่ได้ทำออกนู่น ตีวงล้อมไปไกลๆ ไง ตามจริงต้องไปนู่น ตีนเขานู่น
เออมันก็แต่ก่อนมันเป็นน้ำอย่างเดียวไม่ใช่นี่
อืม จั่งซั้นแหละ ไปพี่น้องต่อ มันได้8 นาทีอยู่ไปเรื่อยๆพี่น้อง ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ โอ้ ภาพอาจสิบ่นิ่งปานใดเด้อพี่น้อง สั่นแหน่จักหน่อยบ่น้อยล่ะสั่นหลาย ใกล้แล้วพี่น้องใกล้ฮอดทางออกแล้ว อันนี้ร้านนี้คืออิหยัง ถนนบ่
อืม ร้อยนี่แทนข้อนี่นี่ แล้วทะเล
อืม
ทะเลอยู่ตรงไหนนี่เหรอ นี่โน่น นี่หมู่บ้านคนมันบอกนะ นี่มันเห็นว่าสมัยแต่ก่อนมันบอกมีดิ เราปลูกสร้างนี่ไหมมันต้องดูเห็น นั่นนะเห็นปะ สมัยแต่เราอยู่นี่นี่ เราอยู่นี่ป่าหมายนี่ใช่ปะตรงนั้นมันบอกมีเอียงเห็นปะ
อืม อืม
เป็นพื้นที่โล่งเห็นนะ สมัยที่ยังบอกมีใครมาสร้างรีสอร์ทเนี่ยนะพี่
อืม
ป่าโล่ง
ฝนตกวะ
แล้วเราออกมาทางนี้กันหน่อยกัน
อืม
ออกมาทางนี้
กลับมาทางเดิมไง
กำลังดีเนาะไม่แม่เราต้องวนวนแล้วมันจะไม่ตกตรงนี้ของพี่ใส่แล้วนะไป ไม่ต้องใส่ค่ะค่ะ
เดี๋ยวให้นั่งข้างล่างสองคนเดี๋ยวใส่เบลให้เดี๋ยวแม่นั่งบนคา เอาขวดน้ำไปด้วยลูก ทางนี้ลูกระวังระวังรถข้างหลังนะ